นักข่าวพลเมืองวันนี้นะคะพาไปติดตามการเรียนรู้เสริมทักษะด้านการเกษตรทั้งด้านวิชาการและภาคปฏิบัติ เพื่อเป็นทางเลือกในการสร้างอาชีพของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยในปัจจุบันนั้น จะไม่ได้เน้นการเรียนการสอนในเชิงวิชาการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หลายมหาวิทยาลัยเริ่มเน้นการเรียนการสอนในเชิงทักษะการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง
ในประสบการณ์ก็คือเป็นทั้งการวางแผนเพื่อที่จะแบบเป็นพี่แปลงครับเป็นหัวหน้างาน แล้วก็ได้ ฝึกควบคุม รุ่นน้องครับในการปฏิบัติงานแต่ละงานครับก็เป็นการฝึกตัวเองด้วยพัฒนาตัวเองขึ้นด้วยครับวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าได้ จนจบออกไปได้เป็นหัวหน้างานหรืออะไรก็จะได้นำประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ได้ครับ
จังหวัดสุรินทร์เป็นอีกพื้นที่ซึ่งมีเกษตรกรเป็นจำนวนมาก มีกำลังการผลิตพืชผักปลอดภัยจำนวนมาก การส่งเสริมวิชาการและทักษะอาชีพเกษตรกร แก่คนรุ่นใหม่ในมหาวิทยาลัย จึงเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างทางเลือกอาชีพ และโอกาสในการพัฒนาวิถีชีวิต และความรู้ด้านเกษตรกรรม ตั้งแต่การผลิต การใช้เทคโนโลยีและการตลาด
แนวทางของเรานะคะ ตัวแรกเลยก็คือเราอยากให้เขาลงมือปฏิบัติได้จริงนะคะ เรียนรู้เห็นจากการลงมือปฏิบัตินะคะ แล้วค่อยไปเติมเต็มความรู้ทางด้านวิชาการ ว่าเกิดอะไรขึ้นกระบวนการหลักและเหตุผลนะคะ ปีที่ 1 ปีที่ 2 จะเรียนรู้การปฏิบัติทั้งหมดนะคะ พอเข้าปีที่ 3 กับปีที่ 4 ก็จะเรียนรู้เรื่องของการ บริหารจัดการนะคะ นอกจากปฏิบัติเป็นแล้วเราต้องบริหารจัดการเป็น เสร็จแล้วเราก็จะมีตัวของรายวิชาเข้าไปนะคะ รายวิชาการผลิตพืชตั้งแต่ปัตตภีศาสตร์นะคะ พืชไร่พืชสวนสรีระวิทยาเมล็ดพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์ขยายพันธุ์โรคพืชอารักขากีตะอะไรพวกนี้ก็จะเป็นวิชา support เขาเข้าไปนะคะ ก็คือนอกจากเขาจะเก่งทางด้านของพืชแล้ว เขาต้องเก่งตัวของทักษะอื่นๆ ที่เป็นทักษะเกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ
นักข่าวพลเมือง สภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ รายงาน